คุณผู้ชมคะแต่ไหนแต่ไรมาถ้าพูดถึงทะเลทรายซาฮาราเรามักจะนึกถึงภาพของทะเลทรายสีเหลืองทองที่ไกลสุดลูกหูตาแล้วก็แห้งแล้งแต่ล่าสุดนี้เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนักแล้วก็ทำให้หลายคนตื่นตาตื่นใจตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นค่ะเป็นภาพของหิมะนะคะที่ตกลงมาบนทะเลทรายซาฮาราในประเทศแอลจีเรียเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สี่สิบ ปีเลยค่ะนี่เป็นภาพที่ช่างภาพสมัครเล่นนายคาริมบูเคต้าเขาถ่ายไว้ได้ที่เมืองเอนเซฟราของแอลจีเรียโดยภาพถ่ายของบูเคต้าได้แสดงให้เห็นชั้นหิมะบางๆบนเนินทรายสีส้มมีความโค้งไปตามความลาดชันของเนินทรายเขาบอกว่ารอถ่ายภาพนี้นานหนึ่งวันเต็มๆเลยนะคะซึ่งปรากฏการณ์หิมะตกที่เมืองเอนเซฟรานี้เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตอนนั้นหิมะตกนานครึ่งชั่วโมงจนการจราจรในเมืองเป็นอัมพาตเลยค่ะซึ่งนายบูเคต้าก็บอกว่าทุกคนต่างตกตะลึงที่เห็นหิมะตกในทะเลทรายนี่เป็นปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยากนะคะแล้วก็เป็นเรื่องน่าทึ่งทำให้เกิดภาพถ่ายที่สวยงามด้วยและยังบอกอีกค่ะว่าหิมะอยู่ในสภาพแบบนี้หนึ่งชั่วโมงนะคะขออภัยหนึ่งวันค่ะก่อนที่จะละลายหายไปในที่สุดค่ะ